เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าภาษาคนใช้สำหรับวัตถุ ภาษาธรรมใช้สำหรับนามธรรม นี้ไม่มีความจริง เพราะว่าภาษาคนพูดถึงนามธรรมก็มี นี่จะว่าอย่างไรครับ
ยังยืนยันตามเดิมว่าต้องมีสองชนิดเป็นภาษาคนและภาษาธรรม แม้ว่าจะมีภาษาคนพูดถึงนามธรรมมันก็พูดอย่างคนพูดพูดตื้นๆ ไม่สำเร็จประโยชน์อะไร ภาษาคน มันพูดอย่างมีตัวตนเสมอไป ภาษาธรรมถึงจะสามารถบรรยายความไม่มีตัวตนได้ จึงถือว่าแม้ภาษาคนจะไปพูดถึงไอ้เรื่องนามธรรมอันลึกซึ้งมันก็พูดได้ตื้นๆตามแบบภาษาคน ไม่ลึกซึ้งถึงที่สุด ดังนั้นเราจะต้องมีทั้งภาษาคนและภาษาธรรม เรื่องตื้นๆกลางตลาดก็พูดภาษาคน เรื่องลึกๆในวัดในวา อารามก็ต้องพูดโดยภาษาธรรม จึงจะสำเร็จประโยชน์โดยสะดวกโดยง่ายดาย อ้าวต่อไปอีก
เขา